ร้านลับในตรอกมหานาคแบบนี้มีอยู่ในแอป makan แล้วจ้า วันนี้ makan อยู่ที่ร้าน BangsoftwarnLittlechef อยู่ในซอยตรอกมหานาคเลยครับ เดินเข้ามาสักนิดหนึ่งนะครับ ฝั่งซ้ายมือเป็นร้านที่ขายดีแบบไม่มีโต๊ะนั่ง เมนูแนะนำก็จะมีเป็นสปาเกตตี้ขี้เมากุ้ง ที่กินแล้วมึนเมาในความเด้งของเส้น และความแน่นของเครื่องฉุนใช้ได้นะครับผม ถัดมาครับจะเป็นผัดไทยกุ้ง ตัวเส้นอมตัวซอสได้ดีนะครับ กุ้งสด และนี่คือข้าวคลุกกะปิเครื่องล้นรอบจานกะปิหอมกินคู่พร้อมเครื่องหอมฟุ้งไปทั่วปาก ถัดมาอันนี้เป็นข้าวผัดปลาสลิดไข่เค็ม ข้าวผัดคุ้งกลิ่นกระทะ ตัดรสด้วยความกรอบและความนัวของปลาสลิดและไข่แดงเค็มนะครับ ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ ผัดมาแบบไม่แห้งไม่แฉะจนเกินไปอร่อยแทบไม่ต้องปรุง และนี่คือทอดมันปลากายแท้นะครับ เนื้อแน่นหอมสมุนไพรไทย ตบท้ายด้วยวัฟเฟิลแป้งเนียนกรอบนอกนุ่มในจิ้มซอสช็อกโกแลตเยิ้มๆอร่อยมาก และยังมีบราวนี่เยิ้มๆนะครับ เด้งดึงซอสฉ่ำๆแนะนำเลยครับว่าถ้าใครอยากฟินแบบนี้ไม่ต้องเดินไกลครับ คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วสั่งทานผ่านแอป makandelivery ได้เลยจ้า